ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดทุกท่านนะครับ พี่หนุ่มฝันอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ เราฝันอ่าถึงวันที่ สามสิบ ใกล้ๆมานี่ครับพี่น้องนะครับ วันที่ สามสิบสิเกิดหยังอีกน้อนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับอ่าก็มีเพจ Lady Sweden นะครับ เพิ่นก็ออกมาแฉแผนการครับพี่น้องนะครับว่าอ่าจะมีการจ้างวัยรุ่นเนี่ยมาป่วนนะครับ แล้วก็มีการวางแผนการฟ้องคืนสิทธิ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ออกมาโพสต์แฉก่อนหน้านี้ครับพี่น้องนะครับ FC นะครับก็รอติดตามรอเบิ่งครับว่าจะยังไงนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดพี่หนุ่มฝันแบบซี่นะครับ เราก็บอกว่าถามกันมาเยอะ สามสิบ นี้ยังไงยังไง จะให้บอกว่ายังไงดีล่ะ แบบว่าฝันที่มีก็จะตอบว่าทุกๆคนจะถูกเลขไง ตื่นตื่นตื่นรอรอรอจ้า เดี๋ยวสิบอกนะครับ เราก็บอกมาแบบสี่ครับพี่น้องนะครับอ่า FC ก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเตรียมย้ายออกเด้อนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเขาคือทำประตูบ่ให้คนอื่นเข้านะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าไม่ต้องพูดหรอกเฉลยค่ะ พี่หนุ่มลุ้นเอาดีกว่า อีกคนหนึ่งก็บอกว่ากองปราบ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าน่าเป็นห่วงไหมพี่หนุ่มนะครับท่านนี้ก็ออกมาว่ากังวลนะครับพี่น้องนะครับ เป็นตาเป็นห่วงบ่ล่ะประมาณนี้ครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเจ้าอย่าเอาตาโชคคนเดียวเด้อพี่หนุ่มบอกข่อยแน่นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเจ้าอย่าฝันสั่นหลายฝันยาวๆแน่นะครับ บางคนก็บอกว่ายังบ่นอนตีรอฟังอยู่เด้อนะครับเราก็โพสต์ตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งครับพี่น้องครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสาธุถึกในแม่นะครับ บางคนก็บอกว่าอีกสี่วันเด้อหมู่เจ้าเตรียมตัวโลดนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าย้ายออกแล้วตีนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอยากให้ถึงวันที่หนึ่งไวๆเด้นะครับ เงินเดือนข่อยสิออกปาดพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ารอรอจ้านะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าแจ๋วพูดมาเลยค่ะนะครับ นั่นแหละพี่น้องนะครับ พี่หนุ่มเพิ่นก็บอกว่ารอรอฟังนะครับเราก็บอกมาแบบนี้นะครับเราฝันอ่ามาแบบนี้สั่นๆครับพี่น้องนะครับ ส่วนถ้าเราฝันอีกหรือว่าละเมออีกเดี๋ยวเสียมาฝากอีกรอบนึงครับพี่น้อง แค่นี้เอาแค่น้ำจิ้มไปก่อน รับรองว่าสนุกแน่ครับพี่น้องนะครับเอาหนุ่มอ๋องในข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวจะมีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ